สวัสดีครับ อาจารย์ใหญ่ที่รักนกเขาใหญ่ท่านครับผม ผมพลนกเขาใหญ่เมืองฝางนะครับ วันนี้ก็มียาดีๆ มาแนะนำเช่นเคยครับผม ยา ดินดำนะครับ ดินดำนกเขาใหญ่นะครับ ผมให้นกเขาใหญ่กินนะครับ หลายวันนี้ผมก็ ไม่ได้ออกต่อครับ เมื่อวานฝนก็ตกครับ ตกข้างคืนนะครับทางบ้านผมนะครับเมื่อเช้าก็หยุดแล้วก็ตกมาแห่งกรามนะครับ เจ้าสามชัยก็ตอนนี้ ลงทับครับ ลงทับตัวเมียเรียบร้อยแล้วครับ จะเอาลูกนะครับ น่าจะหยุดประมาณ2-3 เดือน 3-4 เดือนนะประมาณนี้ครับจะได้ออกต่อครับ ครับ เรามาดูเจ้าสามชัยนะครับ ผมอยู่หลังผมเองครับ ก็ปล่อยเขาพักไปก่อนครับช่วงนี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่ครับ โอเคครับอาจารย์เราไปดูวิธีการทำดินดำเลยครับผม แต่ผมใช้กล้องหลังนะครับ นี่ครับ อันนี้ปลวกนะครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าดินหุ่นนะครับ อันนี้ผมจะมาผ่านะครับ ผ่าเป็นชิ้นเล็กๆครับ อาจารย์ทุกท่าน ไม่เอาชิ้นใหญ่นะครับ เอาชิ้นประมาณขนาดนี้ครับ ที่ผมผ่าแล้วผม นะครับ ผมจะเอาชิ้นขนาดนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเผาง่ายดีครับ เราไม่ต้องเอาใหญ่นะครับ ปวกนี้มีตัวอยู่นะครับนี่ปวกยิ่งดีนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลย โปรตีนสูงครับ นะครับ ผมจะเอาแค่นี้พอนะครับ ผม ไม่เอาเยอะครับทำแค่นกพอกินครับ นะครับ ผมจะเอาประมาณนี้แหละครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ อาจารย์ทุกท่าน โอเคครับขั้นตอนต่อไปครับ ให้เรานำปลวกครับที่เราได้มานะครับ ใส่นี่แหละครับ ใส่เตาโลครับ หรือใส่ เตาไฟครับผม ใส่อันนี้นะครับ ใส่ แช่ไปเรื่อยนะครับ ให้จนเขาไหม้นะครับไหม้เกรียมนะครับ ให้เราเผาไปเรื่อยครับอาจารย์ทุกท่าน เผาจนดำนะครับ จนไฟตัวนี้จะแดงๆเลยนะครับ ตัวปลวกนะครับ ครับให้เราเผาไปเรื่อยนะครับอาจารย์ทุกท่านเดี๋ยวผมจะ ดู ตอนไหม้อีกทีนะครับผม ตอนนี้ก็ไหม้เกรียมนะครับ อาจารย์ทุกท่านดูนะครับ มีดำนะครับ ครับ แล้วก็เอาออกเลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับนี่ครับคนตุยๆนะครับ นะครับ อย่างนี้เลยนะครับผม ให้เราครับ ผมใช้ด้ามค้อนนะครับใช้สันค้อนครับตรงนี้นะครับทุบเอาครับ นะครับ เราทุบครับทุบให้ละเอียดเลยครับ ทำคนเดียวจะยากหน่อยครับผม นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตามก่อนนะครับอาจารย์ทุกท่านเพราะว่ามือเดียวทำลำบากครับ นะครับหลังจากที่เราตำเสร็จนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมจะมีเม็ดใหญ่เม็ดเล็กบ้างครับผม เม็ดพอดีพอดีนะครับ พอดีคำนกนะครับผมนี่ช่วยในการย่อยนกหรอครับเป็นนกคึกด้วยนะครับผม แล้วก็การนกป่วยหลายๆอย่างครับ ช่วยได้นะครับผม มาดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ ขั้นตอนต่อไปครับนี่น้ำมะขามนะครับ น้ำมะขาม1ถ้วย นะครับเราใส่แบบนี้เลยครับ ครับผม ก็นี่ครับ อันนี้จะเป็นใบตะไคร้ครับ นิดหน่อยครับ แล้วก็ตามด้วยกะทินะครับผม กะทิ1กล่องครับ กะทิอะไรก็ได้ครับ นะครับกะทิผมที่ผมใช้นะครับ นะครับอร่อยดีนะครับ1กล่องนะครับ เทไปอย่างนี้นะครับผม ให้เราเคี่ยวก่อนครับเคี่ยวน้ำให้เข้ากันครับผม นะครับ แล้วก็ตามด้วย น้ำปลาร้านะครับ ครับตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ ของลุงพลนะครับผมใช้นี่นะครับ ใช้ประมาณนิดหน่อยครับ ครับจะประมาณนี้แหละครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ให้เราคนนะครับผม คนให้เข้ากันก่อนครับ ทำให้น้ำยาเข้าเนื้อเข้าตัวนะครับผม สูตรนี้คึกแน่นอนครับอาจารย์ท่าน เป็นยาถ่ายในตัวนะครับผม เราเคี่ยวน้ำไปเรื่อยๆนะครับ จนเดือดนะครับ เราเคี่ยวไปเรื่อยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปครับผม ให้เราเตรียมดินดำนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับเมื่อกี้นะครับ เทลงไปเลยครับ อย่างนี้นะครับ เราเคี่ยวจนเข้าเนื้อเข้าตัวนะครับ อาจารย์ท่าน จนน้ำแห้งนะครับ น้ำยาที่เราเตรียมไว้นะครับ เคี่ยวจนแห้งนะครับ ถ้าเราใส่บนปลวกนะครับ มันจะไม่ค่อยเข้าเนื้อนะครับ ให้เราทำอย่างนี้ดีกว่าครับ มันจะเข้าเนื้อดีกว่า ขั้นตอนนี้จะใช้เวลานานนะครับ เพราะเวลาเคี่ยวนะครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณสัก 30 นาทีนะครับ ก็จะแล้วนะครับ สูตรนี้คึกแน่นอนครับอาจารย์ทุกท่าน ลองดูได้นะครับ ผมใช้กับนกที่บ้านทุกตัวครับ แต่นกใหม่นกเก่าเล่นดีเหมือนกันนะครับ สูตรนี้นะครับ ถ้าผมพูดผิดทางใดก็ขอโทษด้วยนะครับผม ที่ก็ติดขัดกันบ้างครับ คำพูดนะครับ อีกอย่างครับ ผมเสริมอีกอย่างนะครับผม มีหอยด้วยนะครับ เปลือกหอยนะครับ เปลือกหอยเชอรี่นะครับ นี่ผมมาตำแล้วนะครับ นี่ผมไปเก็บมาเมื่อเช้านะครับ ผมจะใส่ไปด้วยนะครับ โอเคครับ อาจารย์ทุกท่านอย่าลืมกดติดตามซับสไครบ์ผมด้วยนะครับ ครับ ดีครับ